สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับเดือนรอมฎอนเดือนอันทรงเกียรติของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ซึ่งทางธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ I-Bank ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงละศีลอดในโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ครับ บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามกันเลยครับ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ I-Bank ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงละศีลอดเดือนรอมฎอนในโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ กับลูกค้าของธนาคารและชาวไทยมุสลิมที่เดินทางมาร่วมจากที่ต่างๆ ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยคลองตัน เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยคุณธีรศักดิ์สุวรรณยศ กรรมการผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธาน และให้สัมภาษณ์ถึงวิสัยทัศน์และการบริหารงานของ I-Bank ออกอากาศสดในรายการวิทยุเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย พร้อมพูดคุยและรับประทานอาหารกับผู้นำทางศาสนา โต๊ะอิหม่าม และผู้บริหารของมูลนิธิครับ
วันนี้ธนาคารอิสลามได้มาร่วมละศีลอดนะฮะโดยเราเป็นผู้จัดเตรียมอาหารให้กับ ชาวมุสลิมซึ่งถือศีลอดมาทั้งวัน ตามหลักศาสนาแล้วผู้ที่เตรียมอาหารให้กับผู้รับศีลอดนั้นก็จะได้บุญเท่ากับผู้ที่ละศีลอดเหมือนกันนี่คือเป็นเป็นความดีงามอย่างหนึ่งของศาสนาอิสลามที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ
ในนามของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ต้องขอขอบคุณ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ที่ได้กรุณามาสนับสนุนในการเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงละศีลอดในวันนี้การที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ได้มาสนับสนุนในการที่พี่น้องมุสลิมได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้านั้นถือว่า เป็นกุศลอันแรงกล้า ผมใคร่ขอเชิญชวนให้พี่น้องมุสลิมทุกคน ได้ปฏิบัติอิบาดะห์ตลอดเดือนรอมฎอนและขอให้ได้ มีความเห็นอกเห็นใจของคนที่ด้อยโอกาสหรือพี่น้องคนที่ยากจน
และในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้บริหารธนาคารยังได้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อเป็นเจ้าภาพเลี้ยง